แล่นมาแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มาฮอดก็แล่น แล้วก็มานอนนี่ค่ะ มื้อนี้เราพบกับช่องพุทธเกษตร Homdin Channel เนาะค่ะเนาะ กับป้าตันเช่นเดิมจ้า ค่ะ นี่ก็เอางัวออกมาผูกตอนเช้าเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศก็ดีเนาะค่ะ ลมก็เย็นสบายเนาะค่ะเนาะ ตอนเช้าแดดก็ยังบ่ทันแฮงเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ท้องฟ้าก็แจ่มใสค่ะ แต่ว่าแดดเพิ่นยังบ่ทันได้แฮงเนาะจ้ะ มีลมบางๆ เย็นๆ เนาะค่ะเนาะ บรรยากาศเช้านี้ หมอกก็มีเล็กน้อยบางๆ เนาะค่ะ นี่ค่ะ งัวเพิ่นก็ผูกแล้วงัวเรียบร้อย ก็เพิ่นก็หาเล็มหญ้า หากินหญ้าเนาะค่ะเนาะ ส่วนงัวน้อยที่เฮาบ่ได้ผูก เพิ่นก็ลงไปหาหมู่เพิ่นข้างล่างพู้นเนาะค่ะเนาะ ค่ะ งัวฝูงใหญ่เพิ่นก็ไปหากินป่าเนาะค่ะ บ่ายๆ เพิ่นก็ขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ แต่ช่วงนี้เพิ่นจะขึ้นมาเร็วแน่ เพราะว่าแห้งค่ะ ข้างบนที่เป็นป่าที่เฮาเคยเก็บเห็ดแล้วก็แห้งแฮงเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่มีหญ้ากิน เพิ่นก็ขึ้นมาเร็ว งัวฝูงใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ ก็เจ้าสองตัวเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เจ้าดอกบัวกับเจ้ากระต่ายน้อยเนาะค่ะ ก็นอนเล่นเนาะค่ะ นี่ค่ะ กินหญ้าไปมาก็อยากนอนเล่น อากาศมันเย็นเนาะค่ะเนาะ ก็เย็นสบายดีเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เจ้าสองตัว ค่ะ นี่ค่ะ นอนสบายเลย นอนกินแล้วน้องดอกบัวนี่ก็ขี้คร้านเนาะค่ะ เพิ่นกำลังเอางัวออกคอกก็มีเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ มาจากบ้าน ออกมาจากบ้านเนาะค่ะเนาะ กำลังเอางัวออกมาค่ะ ค่ะ เจ้าสองตัว เจ้าขี้คร้านบ่ อยากนอน นี่ค่ะ ดอกบัวนี่ว่านอนกินเลยแล้ว ดอกบัวนี่ นี่ค่ะ หืม นี่ดอกบัว นอนกินเฟืองแล้วค่ะเนาะ หืม ดอกบัวจอมซน เจ้ากระต่ายน้อยจอมซน หืม แล้วก็นอนเล่นนะคะเนาะ เราสิพาไปเบิ่งงัวน้อยเกิดใหม่เนาะค่ะ เพิ่นก็เริ่มแข็งแรงแล้วล่ะค่ะ พาออกมาจากบ้านเพิ่นแล่นเลย <coughs> แล่นเร็วปานหยังค่ะ เริ่มแข็งแรงแล้ว อยากออกจากบ้านแล้วเนาะค่ะ มาหาหมู่ค่ะ สบายเลยเนาะ ดอกบัวเนาะ หืม ค่ะ สองตัวนี้เพิ่นสอบไปในกันเนาะค่ะเนาะ ค่ะ มีเพื่อนใช่ไหม ดอกบัว นี่ค่ะ บ่ เห็นบ่ เห็นหยังกะสิเลียเบิด เจ้ากระต่าย เจ้ากระต่ายน้อย เนี่ย ทักทาย ทักทาย บ่แม่นของกินเด้เนี่ย เจ้ากระต่ายน้อย นี่ค่ะ พากันนอนกินเสย เบิ่ง สบายเนาะ นี่ค่ะ ยังหยำดังกอดกอดกอดเลย ดอกบัว พูด เสียงหยำเฟืองดังกดกดกด พูด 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 ดอกบัวของเฮา นอนเล่นอยู่นี่แหละ เดี๋ยวก็ไปหาน้องเด้อ ค่ะ เดี๋ยวไปกะลุกได้ไปกะจะไปหาน้องเนาะค่ะ น้องงัวเกิดใหม่เนาะค่ะ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปเบิ่งน้องงัวเกิดใหม่เนาะค่ะ เพิ่นอยู่กับแม่เพิ่นหลังสวนพร้าวเฮาเองเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ค่ะ แนมหาจั่วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ว่าเพิ่นหายไปไส น้องงัวเกิดใหม่ โอ้ มันได้แอบอยู่นี่เอง มาแอบอยู่นี่นะ โอ้ บักหล้ามาแอบอยู่ปะนี่ โอ้ย เห็นบ่ คือบ่ขึ้นไปนอนทางเทิง นอนมันนี่มันสบายแม่นบ่ สบายแม่นบ่ ค่ะ ก็แข็งแรงดีแล้วเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เบิ่งเพิ่นกินดินเนาะค่ะเนาะ เบิ่ง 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 กินดิน ดังมันก็มีแต่ดินเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ <laughs> กินขี้ดิน บักหล้ากินขี้ดินเด้ โอ้ย บ่ติดนั่น เห็นบ่ มีแต่ดินเลย เต็มจมูกเต็มปากเลย แล่นมาแต่บ้านเนาะค่ะเนาะ กะมาฮอดกะแล่นนี่ แล้วกะมานอนนี่ค่ะ เมื่อยบ่ ย่างก็บ่ทันได้แข็งแรงปานใดเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็สดชื่นดีเนาะค่ะ งัวน้อยเนาะค่ะเนาะ ย่างเปซ้ายเปขวามาเนาะค่ะ แต่ก็อยากออกมาเนาะค่ะ อยู่บ้านบ่ได้ดอก ฮ้อน มาหายใจได้บ่น่ะ คือจะมีแต่ขี้ดิน มาหามกินดิน บ่ นี่ เอ้ย พุ้นเด้อ พระอ้ายกระต่ายสิมาเล่นนำพุ้น มาเนาะค่ะเนาะ เจ้าสองตัวสิมาเล่นนำน้อง ค่ะ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งหน้าตา โอ้ ให้เบิ่งหน้าตาเป็นจั่งใดเนาะ นี่ค่ะ ออกกลางแดดเนาะค่ะเนาะ ลักออก ดีตัว บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เพิ่นบ่ได้เตือนเลยว่าเพิ่นสิออกเนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นว่าเพิ่นสิออกลูก มาพ้อแล้วเนาะ นอนตากแดดแงบๆ อยู่ แม่นบ่ จำชื่อบ่ได้เนาะค่ะ น้องกินเต็มเพิ่นตั้งชื่อให้แล้วเนาะค่ะเนาะ แล้วต้องไปถามน้องกินเต็มอีกเทื่อหนึ่ง ต้องยกให้เพิ่นเนาะค่ะเนาะ น้องกินเต็มตั้งชื่อนี่ค่ะ ให้เบิ่ง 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 ขอเบิ่งสะดือแหน่ ขอเบิ่งสะดือบักหล้าแหน่ ให้เบิ่ง ให้เบิ่งสะดือเป็นหยังบ่ สะดือยังดีอยู่บ่ ให้เบิ่ง โอ้ ดีอยู่เนาะจ้ะเนาะ ค่ะ ย้านหนอนเจาะสะดือเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ย้านแมงวันตอมแล้วก็มีหนอนเนาะค่ะ เราต้องคอยเบิ่งค่ะ น้องวัวเกิดใหม่ ย้านหนอนเจาะสะดือเพิ่นเนาะ เนาะ ดู ดู หูดังเพิ่น ปากเพิ่นมีแต่ขี้ดิน นี่ค่ะ นี่ก็ขุ่นคือกันเนาะค่ะ งัวน้อยเกิดใหม่ เพิ่นก็บ่แคะ บ่แคะเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขุ่นนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวลุกได้ก็สิแล่นอีก ออกกำลังกายเด้อ เด้อ กะผ่านสะดือก็บ่มีปัญหาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แล้วเซาเมื่อยก็สิได้ลุกแล่นอีกเนาะค่ะเนาะ เนาะ นั่นแม่เพิ่นก็กินหญ้าอยู่นี่เนาะค่ะเนาะ แม่เพิ่นก็คอยมาเบิ่งเนาะค่ะ ก็ห่วงลูกเพิ่นแหน่เนาะค่ะ ธรรมดา งัวแม่ลูกอ่อนเนาะค่ะ ไปก่อนเด้อ ค่ะ ค่ะ บรรยากาศใต้สวนพร้าวของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ลมเย็นสบายมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ สิฮ้อนบ่เนาะตอนสายๆ นี่เนาะค่ะ ค่ะ บรรยากาศตอนเช้าก็ไคแน่อยู่ค่ะ แต่ว่าสายๆ มาก็ยังบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ ว่าสิเป็นแนวใดค่ะ ก็สิฮ้อนคือเก่าแล้ววะเนาะค่ะ สายๆ มาเพิ่นสิชอบฮ้อนเนาะค่ะเนาะ ค่ะ แต่ว่าสิมีฝน มีฝนก็บ่เคยมีพอเทื่อเนาะค่ะเนาะ บ่เคยตกจักเทื่อค่ะ บ้านเฮาก็แล้งไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แห้งไปเรื่อยๆเนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆเฮาค่ะ ต้นไม้ก็เขียวเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ก็หล่น ใบหล่นแล้วก็ปลงใหม่เนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศท้องทุ่งของเฮาเนาะค่ะเนาะ ค่ะ เฮาก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้เนาะจ้ะเนาะค่ะ ก่อนจบคลิปเนาะค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตามในช่องของเฮาพุทธเกษตรHomdin Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปเนาะจ้ะเนาะ ค่ะ สวัสดีค่ะ